กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง ALO TEST นะสำหรับคลิปนี้วันนี้สำหรับเรื่องราวของไอ้เพลินคนไฟบินผัวเก่าใช้น้ำมันเผาผัวใหม่เป็นเรื่องราวของพิษรักแรงหึงกันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่าเพลินเป็นอดีตนักโทษกันเพื่อนเพิ่งพ้นโทษออกมาได้ประมาณ 3-4 ปีหลังจากนั้นเขาก็มาคบหากับน้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าน้องกุ๊กไก่กันเพื่อนเป็นสาวสวยหน้าตาดีเป็นแม่ค้าได้ขาวได้อวบนมประมาณ400 ซีซีกันเพื่อนตัวของเพลินแจกจ่ายความเสียวซ่านให้กับน้องกุ๊กไก่กันเพื่อนเอากระบอกข้าวหลามแท่งใหญ่สอดแทรกกระแทกตรงหว่างขาตัวของน้องกุ๊กไก่ถึงกับร้องครวญครางอ้าย อ้ายอ้ายพี่เพลินขาพี่เพลินขาลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนหลังจากนั้นสองคนนี้ก็ช่วยกันทำมาหากินเป็นแม่ค้าขายของเป็นพ่อค้าขายของกันเพื่อนปรากฏว่าตัวของเพลินกันเพื่อนมันมีพฤติกรรมขี้หึงขี้หวงชอบทำร้ายร่างกายเนื่องจากว่าน้องกุ๊กไก่เขาเป็นสาวสวยหน้าตาดีกันเพื่อนก็มักจะมีผู้ชายมาพูดมาคุยมีลูกค้าหนุ่มๆมาหาตรงนี้เองเพลินก็เลยแจกจ่ายสหบาทาให้น้องกุ๊กไก่รับประทานกันเพื่อนตีเมียอยู่เป็นประจำตัวของน้องกุ๊กไก่เห็นท่าไม่ดีเห็นท่าไม่ไหวกันเพื่อนอยู่ไปก็เจ็บตัวคบไปก็เจ็บจิ๋มกันเพื่อนลักษณะแบบนี้มันบอกคือกันเพื่อนหลังจากนั้นน้องกุ๊กไก่ก็ยกมือบายบายตีตัวออกห่างได้ประมาณ1 เดือนกันเพื่อนปรากฏว่าหลังจากเลิกลากับเพลินน้องกุ๊กไก่มาคบกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าราเชนกันเพื่อนตัวของราเชนดันเป็นเพื่อนสนิทของเพลินกันเพื่อนรู้จักมักจีกันมานานเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วสองคนนี้เคยทำงานที่วัดด้วยกันกันเพื่อนตัวของราเชนเป็นมัคคทายกส่วนตัวของเพลินเป็นคนขับรถให้เจ้าอาวาสกันเพื่อนถือว่าเคยกินข้าวก้นบาทมาด้วยกันสนิทกันอยู่พอสมควรตัวของราเชนพอไปคบหากับน้องกุ๊กไก่กันเพื่อนทีเด็ดทีขาดตรงนี้เป็นสาวสวยหน้าตาดีเขาก็เลยเปิดตัวเอียดอาร์ตกันเพื่อนมีการโพสต์ story มีการโพสต์คู่ร่วมกันตรงนี้เองมันอดรนทนไม่ไหวมันหยามใจกันเกินไปกันเพื่อนคนหนึงก็เมียเก่าอีกคนหนึงก็เพื่อนเก่าดันมาเอากันซะงั้นกันเพื่อนในค่ำคืนอันเปี่ยวเหงาดวงดาวอันมืดมิดตัวของเพลินก็เลยปิด job เรื่องนี้ด้วยการเผากันเพื่อนตัวของเพลินที่ตัดสินใจซื้อน้ำมันกรอกใส่ถุงหลังจากนั้นเขาก็บุกมาหาราเชนในจังหวะที่ราเชนกำลังเผลอตัวเผลอใจกันเพื่อนจังหวะเผลอกันเพื่อนตรงนี้เองเขายังไม่ทันระวังตัวยังไม่ทันระวังตนตัวของเพลินได้ใช้ถุงน้ำมันกันเพื่อนปาใส่ราเชนหลังจากนั้นเขาก็จุดไฟเผาดังพึบกันเลยทีเดียวกันเพื่อนแสงไฟลุกโชติช่วงท่วมร่างของราเชนกันเพื่อนนึกว่าโกสต์ไรเดอร์กันเลยทีเดียวกันเพื่อนตัวของราเชนร้องโวยวายอยู่บริเวณที่เกิดเหตุท่ามกลางแสงไฟที่แผดเผาร่างของเขากันเพื่อนโอ้ยช่วยด้ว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 ยลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนปรากฏว่าในจังหวะนั้นเองนะมีพลเมืองดีเขาเห็นเข้ากันเพื่อนเอ๊ะใครกันวิ่งคบเพลิงแถวนี้เขาก็เลยวิ่งมาดูกันเพื่อนพลเมืองดีรายนี้ก็เลยเจอเข้ากับร่างของราเชนที่กำลังถูกไฟเผาหลังจากนั้นเขาก็วิ่งไปเอาถังดับเพลิงมาช่วยดับกันเพื่อนดับอยู่ประมาณ 30-40 นาทีกันเพื่อนเนื่องจากว่าน้ำมันมันเยอะในจังหวะนี้เองเกิดความชุลมุนวุ่นวายชาวบ้านหลายคนมาช่วยกันเพื่อนตัวของเพลินอาศัยจังหวะนี้หลบหนีไปในความมืดส่วนตัวของราเชนถูกชาวบ้านช่วยไว้ได้กันเพื่อนพาตัวส่งโรงพยาบาลกันเพื่อนแต่สุดท้ายท้ายสุดตัวของราเชนเขาทนพิษบาดแผลไม่ไหวสังเวยชีวิตให้กับความรักครั้งนี้กันเพื่อนเป็นจุดจบของเรื่องราวรักสามเศร้าเราสามคนกันเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้มันยังสรุปเรื่องราวของรักสามเศร้าเราสามคนเรื่องนี้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST คนหนึ่งอยากเลิกลาคนหนึ่งอยากรั้งไว้เมื่อรั้งไว้ไม่ได้ก็เลยตัดสินใจจบปัญหาด้วยการเผามาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณวัดดอกไม้กันเพื่อนตั้งอยู่ในซอยสาธุ 99 ให้ไม่ใช่ดูดวงนะครับสาธุประดิษฐ์ 58 แขวงบางโพงพางเขตยานนาวากรุงเทพมหานครกันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่านายอัฐกรพรมด้วงกันเพื่อนอายุณปัจจุบันนี้ 46 ปี ชื่อเล่นว่าเพลินผมก็เรียกสั้นๆว่าเพลินก็แล้วกันกันเพื่อนตัวของเพลินก่อนหน้านั้นเขาเคยเป็นนักโทษคดีอุกฉกรรจ์กันเพื่อนช่วงประมาณปี 56 เขาเคยก่อเหตุฆ่าคนตายกันเพื่อนในเวลานั้นเองตัวของเพลินเขามีภรรยากันเพื่อนปรากฏว่าภรรยาของเพลินกันเพื่อนได้ไปมีผัวใหม่ตัวของเพลินก็เลยนัดแนะกับเพื่อนของเขากันเพื่อนไปอุ้มผัวใหม่มาฆ่าทิ้งกันเพื่อนเหตุเกิดอยู่แถวบางบอนกันเพื่อนแผลนั้นเองตัวของเพลินถูกจับกุมกันเพื่อนแล้วก็ถูกจำคุกเป็นระยะเวลาประมาณ10 ปีติดอยู่คุกบางขวางกันเพื่อนเขาเพิ่งพ้นโทษออกมาช่วงประมาณปี 65 กันเพื่อนหลังจากพ้นโทษออกมาตรงนี้เองเพลินก็มาอยู่แถววัดดอกไม้กันเพื่อนปรากฏว่าเขาไปรู้จักมักจีกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งกันเพื่อนช่วงประมาณ1 ปีที่แล้วน้องผู้หญิงคนนี้มีชื่อจริงๆว่านุการดาวงภูเขียวกันเพื่อนอายุ 40 ปีชื่อเล่นว่าน้องกุ๊กไก่ผมขอเรียกสั้นๆว่าน้องกุ๊กไก่ก็แล้วกันกันเพื่อนตัวของน้องกุ๊กไก่เป็นแม่ค้าขายผลไม้กันเพื่อนเป็นสาวสวยหน้าตาดีอวบนิดๆขาวหน่อยๆนมประมาณ400 ซีซีกันเพื่อนสเปคแอดมินเลยแอดมินเห็นแล้วบอกหวานเจี๊ยบให้ไม่ใช่นะครับเอาเรื่องส่วนตัวมาพูดอีกแล้วตัวของน้องกุ๊กไก่สวยจริงๆกันเพื่อนทรงแม่ค้ามันได้จริงๆสำหรับหญิงสาวคนนี้กันเพื่อนคบหากับเพลินได้ประมาณ1 ปีกันเพื่อนตรงนี้เองผมก็ไม่แน่ใจว่าน้องกุ๊กไก่รู้จักประวัติเพลินดีหรือไม่แต่เธอก็เลือกที่จะคบกับเพลินกันเพื่อนตัวของเพลินก็เลยเอาลิ้นสากๆเลียผ่าด่างน้องกุ๊กไก่ให้ไม่ใช่นะไปถึงขนาดนั้นตัวของเพลินก็เลยแจกจ่ายความเสียวซ่านให้กันเพื่อนเอากระบอกข้าวหลามแท่งใหญ่สอดแทรกกระแทกไปที่หว่างขาตัวของน้องกุ๊กไก่ถึงกับร้องครวญครางกันเพื่อนเอ้ย เอ้ย เอ้ยพี่เพลินขาพี่เพลินขาลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนแรกๆก็รักกันดีกันเพื่อนหวานแหววกันเลยทีเดียวช่วยกันทำมาหากินช่วยกันขายผลไม้กันเพื่อนมีการออกรถออกเรือด้วยกันเหมือนจะสมหวังเหมือนจะประสบความสำเร็จในความรักครั้งนี้กันเพื่อนต่างคนต่างเคยผิดหวังในความรักมา ตัวของเพลินก็เคยมีเมียมาแล้วกันเพื่อนถึงขนาดไปฆ่าผัวใหม่ของเมียเก่าลักษณะแบบนี้เขาก็เคยทำมาผิดหวังแบบสุดๆส่วนตัวของน้องกุ๊กไก่เธอเองก็เป็นแม่ไม้กันเพื่อนเลิกลากับสามีมาหลายคนเนี่ยไม่ใช่นับยอกยอกเพิ่งเลิกลากับสามีมากันเพื่อนต่างคนต่างเป็นไม้ต่างคนต่างเคยผิดหวังพอมาอยู่ด้วยกันมันก็เหมือนจะดีกันเพื่อนหลังจากอยู่กันได้ประมาณ 3-4 เดือนปรากฏว่าตัวของเพลินลายออกกันเพื่อนเนื่องจากว่ามันเป็นคนขี้หึงขี้หวงกันเพื่อนตัวของน้องกุ๊กไก่เธอเป็นสาวสวยหน้าตาดีก็จะมีผู้ชายเข้ามาพูดมาคุยกันเพื่อนอาจจะเป็นลูกค้ามาแซวเล่นมาพูดเล่นลักษณะแบบนี้เพลินมันไม่พอใจกันเพื่อนหลังจากนั้นมันก็ประเคนชุดมวยไทยให้กับน้องกุ๊กไก่ได้รับประทานกันเพื่อนมีการต่อยมีการตีน้องกุ๊กไก่กันเพื่อนน้องกุ๊กไก่เจ็บปวดและรวดร้าวก่อนหน้านั้นร้องครวญครางด้วยความเสียวซ่านจากฝีมือของเพลินระยะหลังมาร้องด้วยความเจ็บปวดกันเพื่อนเธอเองนั่งคิดไปคิดมาไอ้จิ๊บหายจิ๋มก็เจ็บตัวก็เจ็บตรงนี้เลิกดีกว่ากันเพื่อนเธอเองเคยผ่านมือชายมาหลายคนเธอเองเคยเป็นไม้กันเพื่อนเมื่อผู้ชายมันไม่ดีเธอก็บอกแคร์กันเพื่อนเธอก็เลยตัดสินใจยกมือบายบายตัวของเพลินตีตัวออกห่างเมื่อประมาณเดือน2เดือนที่ผ่านมากันเพื่อนตัวของน้องกุ๊กไก่ตัดสินใจแยกทางกับเพลินกันเพื่อนตัวของเพลินมันก็ตามราวีกันเพื่อนของดีๆแบบนี้เสียบ่ได้กันเพื่อนน้องกุ๊กไก่ทีเด็ดทีขาดสาวสวยหน้าตาดีอวบนิดๆตรงนี้เพลินมันเสียดายกันเพื่อนเพลินมันก็เลยตามราวีตามหึงหวงกันเพื่อนมีการเข้ามาพูดมาคุยบางครั้งก็ตบตีถึงขนาดบางทีก็เอาเชือกมัดคอกันเพื่อนแล้วก็ลากน้องกุ๊กไก่ไปกับพื้นกันเพื่อนเพื่อตามน้องกุ๊กไก่คืนดีแต่ตัวของน้องกุ๊กไก่บ่เอาแล้วกันเพื่อนเธอเองเจ็บช้ำน้ำใจเจ็บจิ๋มมามากมายเธอก็เลยตัดสินใจเลิกลากับเพลินแบบเด็ดขาดโดยการไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจกันเพื่อนหากเพลินมาตอแยหากเพลินมาทำร้ายเธออีกเธอจะแจ้งตำรวจจับกันเพื่อนตัวของเพลินก็รับรู้กันเพื่อนหลังจากนั้นเพลินก็กลับไปเลียแผลใจหายหน้าหายตาไปได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์กันเพื่อนทีนี้การเลิกลาตรงนี้เองมันยังคาราคาสังกันอยู่กันเพื่อนยังเลิกกันไม่ขาดเนื่องจากว่ามันมีเรื่องของรถยนต์กันเพื่อนซึ่งก่อนหน้านั้น2คนนี้เขาออกรถด้วยกันตัวของเพลินเอารถไปใช้ส่วนชื่อเจ้าของรถเป็นชื่อน้องกุ๊กไก่กันเพื่อนมันก็เลยคาราคาซังกันอยู่และตัวของเพลินไม่ส่งงวดรถกันเพื่อนไฟแนนซ์เขาก็เลยมาทวงกับน้องกุ๊กไก่น้องกุ๊กไก่ก็เลยติดต่อไปหาเพลินกันเพื่อนมันมีการพูดคุยกันแบบบางๆเกี่ยวกับเรื่องรถกันเพื่อนจังหวะนี้เองน้องกุ๊กไก่มีปัญหาด้านการเงินกันเพื่อนก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายราเชนเทพมณีกันเพื่อนอายุ 53 ปีชื่อเล่นว่าบุญผมขอเรียกสั้นๆว่าราเชนก็แล้วกันกันเพื่อนตัวของราเชนเป็นเพื่อนเก่าของเพลินกันเพื่อนก่อนหน้านั้นตัวของเพลินมาขับรถให้เจ้าอาวาสวัดดอกไม้ตัวของราเชนเป็นมัคคทายกกันเพื่อนสองคนนี้กินข้าวก้นบาทมาด้วยกันสนิทสนมกันกันเพื่อนตัวของน้องกุ๊กไก่ก็มาคุกคีตีโมงกับราเชนกันเพื่อนตัวของราเชนก็เลยให้ความช่วยเหลือไปให้เงินไปเคลียร์ไฟแนนซ์รถกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของราเชนก็เอารถของเพลินมาใช้กันเพื่อนขับมันเท่ๆกันซะเลยกันเพื่อนหลังจากช่วยเหลือกันไปกันมาตรงนี้เองตัวของน้องกุ๊กไก่เห็นในคุณงามความดีกันเพื่อน หลังจากนั้นก็เลยให้ราเชนเลียผ่าดากกระชากวิญญาณให้ไม่ใช่นะไม่ถึงขนาดนั้น หลังจากนั้นน้องกุ๊กไก่ก็คบหากับราเชนกันเพื่อนออกนอกหน้านอกตากันเลยทีเดียวคบหากันได้ประมาณ1 เดือนกันเพื่อนความรักมันหวานแหววความรักมันหวานชื่นตัวของราเชนมักโพส story ความรักกันเพื่อนลงคู่กับน้องกุ๊กไก่นอนหนุนแขนกันกอดเกยกันกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปพอตัวของเพลินเห็นเท่านั้นกันเพื่อนไอชิบหายนั่นมันเพื่อนเก่ากูนั่นมันเมียเก่ากูลักษณะแบบนี้เพลินรับไม่ได้กันเพื่อนไอ้เพื่อนรักเรามันเอาเมียเราไปเชยชมซะแล้วกันเพื่อนสุดท้ายได้สุดเพลินก็เลยตัดสินใจจบเรื่องนี้ด้วยความตายกลายเป็นโศกนาฏกรรมกันเพื่อนในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2568 กันเพื่อนช่วงเวลาประมาณ 19 นาฬิกาตัวของราเชนเขาจะมีร้านขายผลไม้เป็นร้านขายแตงโมอยู่บริเวณลานวัดดอกไม้กันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของราเชนกำลังก้มๆเงยๆกำลังเก็บร้านกันเพื่อนปรากฏว่าตัวของเพลินมันตัดสินใจชำระแค้นครั้งนี้ด้วยการเผากันเพื่อนตัวของเพลินไปซื้อน้ำมันมาแล้วเอามากอกใส่ถุงกันเพื่อนเอามากอกกันถุงใหญ่ๆเลยทีเดียวหลังจากนั้นมันก็ซุ่มโป่งกันเพื่อนเป็นเสือหมอบแมวเซาย่องมาข้างหลังในจังหวะที่ตัวของราเชนยังไม่ทันระวังตัวยังไม่ทันระวังตนจังหวะเผลอใจกันเพื่อนตัวของเพลินมันสบโอกาสเหมาะกันเพื่อนตอนนั้นเองผู้คนในวัดก็ไม่มีแล้วกันเพื่อนมันตัดสินใจใช้ถุงน้ำมันกันเพื่อนปาใส่ตัวของราเชนกันเพื่อนซึ่งกำลังก้มๆเงยๆอยู่บริเวณรถขายแตงโมจังหวะนั้นเองถุงน้ำมันแตกดังโบ๊ะกันเพื่อนน้ำมันท่วมร่างกันเลยทีเดียวกันเพื่อนทันทีที่น้ำมันท่วมร่างของราเชนเสร็จแล้วตัวของเพลินก็ไม่ปล่อยโอกาสให้เสียเวลากันเพื่อนมันตัดสินใจเดินปรีเข้าไปหาราเชนหลังจากนั้นมันก็ใช้ไฟแช็กจุดดังพลึบกันเลยทีเดียวกันเพื่อนไฟลุกท่วมร่างของราเชนกันเพื่อนทันทีที่ไฟลุกขึ้นตัวของราเชนเขาก็ร้องด้วยความเจ็บปวดกันเพื่อนนึกว่าโกสไรเดอร์กันเลยทีเดียวไฟท่วมร่างกันเพื่อนตัวของราเชนวิ่งวนบริเวณที่เกิดเหตุกันเพื่อนพร้อมกับตะโกนให้คนช่วยช่วยด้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 วยลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนเขาร้องด้วยความเจ็บปวดเขาร้องด้วยความแสบร้อนกันเพื่อนตัวของราเชนวิ่งไปร้องไปกันเพื่อนไฟท่วมร่างของเขาจังหวะนั้นเองมีพลเมืองดีขี่รถเข้ามาในวัดพอดีกันเพื่อนเขาเห็นลูกไฟวิ่งไปวิ่งมาเขานึกว่ากีฬาสีให้ไม่ใช่นะตรงนี้เองเขาก็เลยขี่รถมาดูกันเพื่อนพอขี่มาดูใกล้ๆไอ้จิ๊บหายคนถูกไฟไหม้ตรงนี้เองพลเมืองดีก็เลยตะโกนให้คนช่วยกันเพื่อนบอกช่วยด้วยช่วยด้วยคนถูกไฟไหม้คนถูกไฟไหม้หลายคนที่ได้ยินเสียงร้องตรงนี้เองเขาก็ออกมาช่วยกันดับไฟกันเพื่อนบางคนก็ได้ถังน้ำบางคนก็ได้ถังดับเพลิงกันเพื่อนเกิดความชุลมุนวุ่นวายตัวของเพลินอาศัยจังหวะนี้หลบหนีหายไปในความมืดกันเพื่อนส่วนตัวของราเชนตอนนั้นเองเขาวิ่งไม่ไหวกันเพื่อนหลังจากถูกไฟไหม้อยู่นานสองนานเขาได้ล้มฟุบไปกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็กลิ้งอยู่กับพื้นกันเพื่อนด้วยความทุกข์ทรมานด้วยความเจ็บปวดกันเพื่อนชาวบ้านก็เลยพยายามช่วยกันดับไฟกันเพื่อนเอาน้ำมาราดเอาถังดับเพลิงมาฉีดกันเพื่อนฉีดอยู่นานสองนานกันเพื่อนประมาณ30 นาที เพลิงก็ได้สงบลงกันเพื่อนตรงนี้เองมีการลุกลามไปที่รถแตงโมมีการลุกลามไปที่มอเตอร์ไซค์ข้างเคียงกันเพื่อนไม่ทั้งคนไม่ทั้งรถกันเพื่อนหลังจากนั้นก็มีการแจ้งกู้ภัยประสานหาเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางโพงพางกันเพื่อนไม่นานนักกู้ภัยก็มาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มากันเพื่อนกู้ภัยเองมาทำปฐมพยาบาลมาทำ CPR กันเพื่อนตอนนั้นเองตัวของราเชนกันเพื่อนยังมีสติอยู่ยังพอพูดคุยได้บาดแผลฉกรรจ์อยู่พอสมควรกันเพื่อนผิวหนังผู้พองนึกว่าซอมบี้กันเลยทีเดียวกันเพื่อนกู้ภัยเองก็เลยพาตัวของราเชนส่งโรงพยาบาลกันเพื่อนส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เก็บพยานหลักฐานพร้อมกับสอบปากคำคนที่อยู่ในเหตุการณ์กันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจเองสอบปากคำคนที่เห็นเหตุการณ์กันเพื่อนเขาจำได้ดีเขาจำได้แม่นว่าคนก่อเหตุน่าจะเป็นตัวของเพลินกันเพื่อนเขาจำท่าทางได้เขาจำหน้าตาได้เนื่องจากว่าเพลินเองเคยทำงานที่นี่เคยทำงานที่วัดดอกไม้กันเพื่อนชาวบ้านร้านตลาดแถวนั้นเขาคุ้นหน้าคุ้นตากันเพื่อนเขาบอกว่าตัวของเพลินหายไปในความมืดหนีไปหลังจากก่อเหตุกันเพื่อนตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รวบรวมเป็นพยานหลักฐานไว้กันเพื่อนคำให้การตรงนี้มันเป็นประโยชน์ไว้มัดตัวคนร้ายกันเพื่อนปรากฏว่าผ่านมา1วันกันเพื่อนในวันที่9กุมภาพันธ์ปีพ.ศ. 2568 ตัวของราเชนกันเพื่อนแม้ว่าเขาจะได้รับการรักษาพยาบาลแม้ว่าเขาจะไปถึงโรงพยาบาลเขาทนพิษบาดแผลไม่ไหวสังเวยชีวิตให้กับความรักครั้งนี้กันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางโพงพางก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานไปขออนุมัติหมายจับมาจับเพลินกันเพื่อนตัวของเพลินมีในกระเป๋าแน่ๆตอนนี้2ข้อหากันเพื่อน1ก็คือทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายอัตราโทษก็คือ3ปีถึง15ปีกันเพื่อน2ก็คือวางเพลิงเผาทรัพย์อัตราโทษก็คือ6เดือนถึง7ปีกันเพื่อนนี่ก็คือ2ข้อหาใหญ่ๆที่ตัวของเพลินได้รับจากการกระทำครั้งนี้กันเพื่อนสุดท้ายแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวของเพลินจะถูกจับกุมหรือไม่หรือว่าเขาจะหนีไปนานแสนนานอันนี้ผมไม่รู้กันเพื่อนแต่นี่ก็คือบทสรุปของเรื่องราวรักสามเศร้าเรา3คนกันเพื่อนคนหนึ่งอยากเลิกลาคนหนึ่งอยากรั้งไว้กันเพื่อนเมื่อเคลียร์กันไม่ได้มันก็เลยมีคนตายมีคนหนีคดีกันเพื่อนถ้าหากถูกจับกุมตรงนี้เองตัวของเพลินก็ต้องจรเรเข้าไปชดใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำเป็นครั้งที่2กันเพื่อนคดีแรกเมียไปมีผัวใหม่มันก็ตามไปฆ่าคดีที่2เมียไปมีผัวใหม่มันก็ตามไปฆ่าอีกกันเพื่อนเรียกว่าเป็น2คดีในลักษณะเดียวกันกันเพื่อนตัวของไอ้เพลินมันไม่ยอมตัดใจมันไม่ยอมตัดขาดใครเลิกกับมันไปมันตามราวีจนถึงที่สุดกันเพื่อนใครได้เมียมันไปอันตรายแน่นอนกันเพื่อนฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ฟังไว้สอนใจจะรักใครชอบใครดูพื้นหลังของผัวมันด้วยกันเพื่อนหากมันเลิกกับผัวมายังไม่นานตรงนี้เราอย่าไปคุยอย่าไปจีบกันเพื่อนให้มันเลิกกันขาดก่อนเดี๋ยวจะมีจุดจบเหมือนลาเชนกันเพื่อนคบกันได้ประมาณ1เดือนตอนแรกหวานแหววตอนแรกหวานชื่นสุดท้ายท้ายสุดตัวของราเชนต้องมาสังเวยชีวิตให้กับความรักครั้งนี้กันเพื่อนฟังไว้ให้คิดฟังไว้สะกิดใจกันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม